คุณผู้หญิงถามมาว่าแนะนำรถ SUV เอาไปใช้งานยาวๆสักสิบปีได้ไหมครับ
ผู้หญิงด้วยสิบปีด้วยไม่มั่นใจเลยนะมาถามรถใหม่รถเก่าแล้วถามว่าปัจจุบันเลือกจะหยิบรถสิบปี
อ่า เอารถใหม่ก่อนแล้วกัน
Yaris Cross เหตุผลง่ายเลยว่า Yaris Cross ณเวลาเนี้ยขายดีประมาณหนึ่ง option คุ้มความใหญ่ก็ใช้งานได้ประหยัดน้ำมันด้วยความเป็นไฮบริดยิ่งมองระยะยาวต่อไปสิบปีอ่ะพี่เหมือนถ้าถ้าเราพูดเสมอเสมอพี่พูดเสมอเสมอว่าถ้าถ้ามองรถสิบปีปัจจุบันอ่ะหาไฮบริดได้เล่นเล่นรุ่นเก่าได้ก็ดีแต่ว่าในยุคเก่ากับไฮบริดมันไม่ค่อยมีสิบปีนะเวลานี้ก็
ใช่
SUV Hybrid Yaris Cross อ่ะมันดูสมเหตุสมผลในการทั้งซ่อมทั้งระยะยาวต่อไป Engine ของ สอง เอ็น อาร์ Hybrid Parallel ตัวเนี้ย หนึ่งจุดห้า มันจะลงกับรถยนต์หลายรุ่นของ Toyota มากแปลว่ามันจะเกิด spare part
อะไรเยอะแน่นอน
การซ่อม
ซ่อมง่าย
อ่าทุกคนช่างเริ่มซ่อมไฮบริดกันแบบเป็นประจำหมดแล้วอ่ะเออซ่อมดีซ่อมอะไรทุกอย่างหมดเลยอ่ะแต่ว่า Yaris Cross จะกลายเป็นรถแห่งอนาคตในการใช้มือสองอนาคตสิบปีได้แน่นอนสำหรับพี่นะนี่คือมุมมองรถสิบปีณปัจจุบันแต่คำถามว่าถ้าแบบไม่ได้ชอบ Yaris Cross
อัพเก่าหน่อยก็ได้แต่แบบว่าอ่ะใช้ซื้อตอนเนี้ยใช้ได้สักสิบปีไม่ต้องเป็นแบบรถใหม่ก็ได้พี่แนะนำตัวไหน
ไม่ใช้สิบปีพี่แนะนำ Honda เอช อาร์ วี Gen แรก
เอช อาร์ วี Gen แรก
อืม เอช อาร์ วี Gen แรกที่มาพร้อมกับเครื่อง หนึ่งจุดแปด
อืม
เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัวนั้นก็เป็นเครื่องที่ใช้กับ Civic โอ้ใช้หลายตัวพี่
เอฟ ซี นะ
เออหลายตัวแล้วแล้วพี่กับ เอช อาร์ วี ตัวแรกถามพี่อ่ะมันเป็นรถที่กลมกล่อมสวยแล้วเป็น global car ด้วยถ้าให้เช็คราคาเลยตอนนี้เดี๋ยวขอดูให้ เอช อาร์ วี Gen แรก
สองพันสิบเจ็ดไหมโดยประมาณ
อืมสิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยราคาสามแสน
โอ้สามแสน
พี่ถึงบอกว่า เอช อาร์ วี มันเริ่มน่าใช้อ่ะพอด้วยเครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัวนี้มันมีอะไรเยอะอ่า เอช อาร์ วี เป็นรถ global model ขับดีไม่ค่อยมีปัญหา เอช อาร์ วี ถึงวันนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะอืมแล้วราคาจับต้องง่ายในราคาสามแสนกว่าๆกลมกล่อมรถสวยด้วย
และปียังไม่เก่ามากเลยนะ
ใช่
เรื่องจัดไฟนงไฟแนนซ์นี่น่าจะสบาย
อืมเนี่ยบนเว็บชอบรถเราเริ่มต้นมาเห็นแตะเนี่ยสามแสนแปด
สามแสนสี่ยังมีเลย
สามแสนสี่ เออสามแสนสี่ห้าสี่แสนต้นๆเนี่ยสามแสนเก้าเก้าเป็นพี่ถ้ารถสิบปีณเวลานี้มือสองพี่ขอแนะนำ เอช อาร์ วี แล้วกันเครื่องนี้ออปชั่นนี้รูปทรงนี้ดีไซน์นี้โห เอช อาร์ วี กลมกล่อมมากเนาะเห็นพอเห็นราคาเป็นไงน่าสนใจนะ
ราคาโคตรน่าดีอะโคตรน่าสนใจจัดเลย
นะนะ เออพี่ก็ว่าพี่ครั้งหนึ่งพี่ก็เคยแอบเล็ง เอช อาร์ วี ไว้อะแล้วก็เอาไปติดแก๊สอะ
เรา
เอ๊ะแต่ว่าตัวนี้ติดแก๊สได้ ก็เหมือนเครื่องซีวิคใครบอกว่าก็ไม่ได้ไม่ได้แย่ อืม เนี่ย ทั้งเบาะผ้าทั้งตัวแอร์ทั้งความกว้างทั้งดีไซน์
ดีไซน์ก็สวยนะทั้งภายนอกภายใน
ใช่ไหม
ใช่
ครบคันครบคัน ก็อ่ะมือใหม่ มือหนึ่งมาตอนนี้ไป Corolla Cross H ได้ประหยัดน้ำมันเอช
อือฮึ
อาร์ วี ตัวนี้ก็ไม่ได้แย่ประหยัดน้ำมันก็เกิน สิบสี่ กิโลเมตรลิตรนะตัวเนี้ย Civic เครื่อง Civic ตัวเนี้ย เครื่องตัวเนี้ย หนึ่งจุดแปด ใช้ได้เลย แอร์เป่าหน้าเป่าบนฟังเสียงต่อบลูทูธได้หมดแล้ว โอเค
โอเคครับ
ประมาณนี้ครับ